สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ เรามาเรียนกันในเรื่อง พันธุ์พืชที่ควรรู้จักนะคะเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักพืชนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่สามารถแยกได้นะคะว่า พืชชนิดไหนเนี่ย ควรมีวิธีใช้อย่างไรนะคะ พืชแต่ละชนิดนะคะ ส่วนต่างๆของพืชเนี่ย มีการใช้ แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
3 เรื่องหนูปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พันธุ์พืชที่อยู่รอบๆตัวเรามีจำนวนมากมายเลยค่ะนักเรียน เราจึงต้องรู้จักคัดพันธุ์พืช ปรับปรุงพันธุ์พืช และขยายพันธุ์พืช ซึ่งการขยายพันธุ์พืชเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้พันธุ์พืชเหล่านั้นไม่สูญหายไปค่ะ และพันธุ์พืชที่เราควรรู้จักก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน และในครั้งนี้เราได้แบ่งประเภทของพันธุ์พืชที่ควรรู้จัก แบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่ 1 ผักสวนครัว ประเภทที่ 2 ไม้ผล ประเภทที่ 3 พืชไร่ และประเภทสุดท้าย ไม้ดอกและไม้ประดับค่ะ เรามาเรียนรู้และทำความรู้จักกับพันธุ์พืชในแต่ละประเภทกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ ประเภทที่ 1 ผักสวนครัว ผักสวนครัวเป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อนำมารับประทาน แบ่งออกเป็น 4 ลักษณะด้วยกัน ได้แก่ลักษณะที่ 1 คือ พืชที่เราใช้ส่วนของดอกมาเป็นอาหาร ลักษณะที่ 2 พืชที่เราใช้ใบและต้นมาเป็นอาหาร ลักษณะที่ 3 พืชที่เรานำส่วนของผลหรือฝักมาเป็นอาหาร และลักษณะที่ 4 คือพืชที่เรานำส่วนของหัว หรือรากมาเป็นอาหารค่ะ เรามาเรียนรู้และทำความรู้จักกันแต่ละลักษณะกันเลยค่ะ ในส่วนของผักสวนครัวที่เราใช้ส่วนของดอกมาเป็นอาหาร ก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ดอกโสน กะหล่ำดอก ดอกแค บรอกโคลีก็ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นพืชที่เรานำส่วนของใบและต้นมาเป็นอาหาร ตัวอย่างเช่น ผักกาด ต้นหอม ผักคะน้า และผักบุ้งค่ะ ในส่วนของพืชที่เรานำผลหรือฝักของมันมาเป็นอาหารก็มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดค่ะ ตัวอย่างเช่น มะเขือเทศ แตงกวา พริก มะระก็ด้วยค่ะ นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ ว่านอกจากตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นั้น ยังมีพืชผักชนิดใดบ้าง และสุดท้ายคือพืชผักสวนครัวที่เรานำส่วนของหัวหรือรากมาใช้เป็นอาหารค่ะ ตัวอย่างเช่น ข่า แครอท กระเทียม และหัวไชเท้าค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือผักสวนครัวที่นักเรียนควรจะรู้จักค่ะ ผักสวนครัวนั้นส่วนมากเป็นพืชที่มีอายุสั้น ชอบดินร่วนที่มีธาตุอาหารสมบูรณ์ ฉะนั้นเราจึงต้องหมั่นดูแล เพราะอาจจะถูกแมลงที่เป็นศัตรูพืชทำลายได้ง่ายค่ะ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักประเภทที่2คือ ไม้ผล ไม้ผลเป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเป็นส่วนใหญ่ มีอายุยืนยาว ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตได้ทุกปีตามฤดูกาล ชอบขึ้นในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ และมีความชื้นที่เพียงพอค่ะ ตัวอย่างไม้ผล เช่น ส้ม มะม่วง ทุเรียน มังคุด เป็นต้นค่ะ เรามาต่อกันที่พันธุ์พืชที่ควรรู้จักประเภทที่3 นั่นก็คือ พืชไร่ พืชไร่เป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อรับประทานผลและส่วนต่างๆของพืช ส่วนมากเป็นพืชอายุสั้น ใช้พื้นที่มากในการปลูก สามารถปลูกได้ใหม่หลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว พืชที่ชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี ทนต่อโรคและแมลง ไม่ต้องดูแลมาก ตัวอย่างพืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด เป็นต้นค่ะ และพันธุ์พืชที่ควรจะรู้จักประเภทสุดท้าย ประเภทที่ 4 ไม้ดอกและไม้ประดับค่ะ ไม้ดอกและไม้ประดับเป็นพันธุ์ไม้ที่ปลูกขึ้นเพื่อทำให้เกิดความสวยงามในบริเวณต่างๆ เช่น รอบๆบ้าน ชายคาบ้าน ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทออกเป็น2ประเภท คือไม้ดอก และไม้ประดับค่ะ ในส่วนของไม้ดอก ไม้ดอกก็คือ ไม้ที่มีดอก ซึ่งอาจจะสวยงามหรือไม่ก็ได้ ใช้ในการประดับตกแต่ง ตัวอย่างไม้ดอกเช่น กุหลาบ กล้วยไม้ ชบาค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากไม้ประดับ เพราะว่าไม้ประดับจะเป็นไม้ที่มีใบและลำต้นที่สวยงาม ใช้ในการประดับตกแต่งเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างไม้ประดับเช่น ลิ้นมังกร พลูด่าง เฟิร์นก็ด้วยค่ะ